ใครที่ตามอยู่เนี่ยก็เรียกว่าเดือดมากเลยทีเดียวนะครับ และเหมือนจะมีหลักฐานงั้นออกมาขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ จากกรณีความขัดแย้งนะครับ
ครับ
ระหว่างหมอบีทูตสื่อวิญญาณ หรือคุณเสกสรรทรัพย์สืบสกุลนะครับ กับ วัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรีนะครับ
อืม
ซึ่ง ที่เป็นที่รู้จักนะครับ ในฐานะที่เป็นวัดที่ดูแลผู้ติดเชื้อ
อืม
และผู้ป่วยโรคเอดส์หรือ HIV นะฮะ
โอ้โห
เกิดขึ้นหลังจาก
ดังมาก
มีผู้ตั้งข้อสงสัยนะครับว่าเงินบริจาคที่หมอบีเปิดรับเพื่อช่วยงานบุญและโครงการของวัดเนี่ยอาจมีการนำไปใช้ผิดวัตถุประสงค์
อืม
รวมทั้งข่าวเงินเรื่องการแบ่งเงิน
อ่า
70-30 ระหว่างหมอบีกับวัดด้วย
เออ
ทางคุณหมอบีนะครับ ชี้แจงว่าเงินทุกบาทที่ได้รับจาก บริจาคนะครับ มอบให้หลวงพ่ออลงกตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุทั้งหมด ทุกบาททุกสตางค์ การถอนเงินสดและการเปิดบัญชีเพื่อรับบริจาคทำตามดำริของหลวงพ่อ
อืม
และมีเอกสารอนุมัติอย่างเป็นทางการ เงินที่ยังเหลือในบัญชีเรา1 ล้านบาท เกิดจากตนป่วยและยังไม่ปิดบัญชี พร้อมยืนยันว่าไม่เคยนำเงินบริจาคไปซื้อที่ดินหรือสร้างบ้านตามที่มีข่าวนะฮะ
อืม
ทางหลวงพ่ออลงกตนะครับ และคณะกรรมการวัดประกาศห้าม หมอบี หรือใช้ชื่อวัดหรือมูลนิธิธรรมรักษ์ในการเปิดบัญชีบริจาครับบริจาคเพิ่มเติมนะครับพร้อมเตรียมนำสื่อมวลชน ลงพื้นที่ตรวจสอบโครงการที่ดินกว่า 2,000 ไร่ในจังหวัดลพบุรีนะฮะ
อืม
วันที่ 11 สิงหาคมนะครับ
อืม
พลตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการปราบปราม เปิดเผยผลการประชุมคณะทำงานคดีนะครับ ว่าจะเน้นการสอบสวนพฤติการฉ้อโกงเงินบริจาค โดยตรวจสอบบัญชีธนาคารของหมอบีย้อนหลัง นับตั้งแต่ปี
อืม
2512 รวมทั้งหมด 6 ปี
ครับ
ขณะนี้พบข้อเท็จจริงจำนวนมากนะครับ เกี่ยวกับทรัพย์สินของวัด และเบื้องต้นพบพฤติการเข้าข่ายกระทำความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน แต่ยังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานให้ครบถ้วน ยังไม่มีการออกหมายเรียกหรือหมายจับนะฮะ
อืม อืมครับ
ตำรวจที่ เตือนผู้ที่ครอบครองทรัพย์สินแทนวัดนะฮะ หากเพิกเฉยไม่คืน อาจถูกดำเนินคดีร่วมกันฟอกเงิน หากพบว่าการถือครองไม่สุจริต
อืม
โดยเฉพาะการใช้ชื่อบุคคลอื่น ครอบครองที่ดิน 2,000 ไร่ และการซื้อรถให้วัด
อืม
แต่มีการนำมาใช้ส่วนตัว ซึ่งหากมีความผิดฐานฉ้อโกงหรือเกี่ยวข้องกับเจ้าพนักงาน
อืม
อาจถูกดำเนินคดีเพิ่มเติมตามมาตรา 157 และข้อหาการฟอกเงินครับ
อ่า อ่ะ ซึ่งวันนี้นะครับผมมีเหตุการณ์มีความคืบหน้าขึ้นมาเนาะ ซึ่ง
อืม
วันนี้นะครับหมอบีก็เข้าพบพนักงานสอบสวนนะครับเหมือนจะวันนี้จะเป็นรอบที่3แล้ว
ครับ
ก็ใช้เวลา6 ชั่วโมงนะครับ ก็ออกมายืนยันว่าหมอบีไม่ได้เจตนาฉ้อโกงและก็ไม่รู้ด้วยกับ5,400,000นะที่หายไป
อืม
ซึ่งอ้างว่านำเงินไปใช้ในทางโครงการของวัดนะครับก็เช่นทุนนักเรียนนอกแล้วก็ไถ่ชีวิตโคกระบือ แล้วก็ยอมรับว่ารถหรูที่ถูกตั้งข้อสงสัยเนี่ยเป็นทรัพย์สินของวัดแล้วก็เตรียมส่งคืนแต่ชื่อผู้ครอบครองเป็นเครือญาติ
ครับ อืม
ซึ่งตำรวจสอบปากคำพยานแล้วนะครับ20คนทั้งฝั่งหมอบีแล้วก็ฝั่งวัดนะครับในขณะที่หลวงพ่ออลงกตก็ให้การเบื้องต้นพบว่ามีธุรกรรมบางส่วนลงลายมือชื่อเองและบางส่วนยังขาดหาย นะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปหาหลักฐานกันต่อไปนะซึ่ง ในวันเดียวกันนี้ ในวันเดียวกันนะครับหลวงพ่ออลงกตก็งดกิจนิมนต์นะครับ3งานในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับเพื่อพาสื่อมวลชนไปดูที่ 2,000 ไร่ <laughs> ไปดูที่ 2,000 ไร่แต่จริงๆมีแค่28นะฮะ
อืม
จริงๆมี28ไร่แต่เขาเรียกกันว่า 2,000 ไร่ 2,000 ไร่ นะครับ ที่บ้านดงดินแดง อำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรี ซึ่งก็เป็นที่ตั้งโรงเรียนราชประชานุเคราะห์33แล้วก็ชุมชนดูแลผู้ติดเชื้อ HIV นะครับ หลังสังคมตั้งข้อสงสัยการถือครองที่ดินโดยใช้ชื่อคนอื่นเมื่อวันที่11นั่นก็คือเมื่อวาน นะฮะหลวงพ่ออลงกตพร้อมคณะกรรมการวัดและก็มูลนิธิประชุมหารือกันอย่างเคร่งเครียดนะครับไม่ให้สื่อเข้าร่วมและก็มีมติประสานทีมกฎหมายเพื่อชี้แจงประเด็นที่สังคมสงสัยโดยเฉพาะ 2,000 ไร่นี่แหละ นะฮะ
ครับผม
วัน ซึ่งก็มีการพูดคุยเรื่องนี้ในโหนกระแสเนาะ
ใช่ ผลกระแสนี่ก็หลายเรื่องนะฮะนอกจากจะมีเรื่องของ วัดพระบาทน้ำพุแล้วยังมีเรื่องราวของตัวหมอบีเองด้วย กับข้อพิสูจน์ว่า สื่อวิญญาณได้จริงหรือไม่
พูดจริงหรือเปล่านะครับ
จริงหรือไม่เพราะว่า มันมีเรื่องราวของการไปปราบผีนะครับตามที่ลงในเพจเก่าแล้วก็ทางทีมงานก็นำภาพขึ้นมาเทียบดูครับมีผู้ร่วมรายการคนหนึ่งนะฮะในการโหนกระแสเนี่ย นำภาพมาเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างภาพ ที่เพจเก่าของหมอบีลงกับ ทาง กับรูปทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยเอามาเทียบกัน นะเป็นไฟล์ PDF หลายหน้ามากแล้วทางรายการโหนกระแสก็คือเปิดให้ดูกันเลยนะฮะ เปิดให้ดูเลยว่าภาพนี้เหมือนกันเหมือนหรือต่างกันตรงไหนเหมือนเล่น
ฮะ
Photo Hunt นะฮะ
ครับ
ก็คือนำ
จับ
ปรากฏว่าเป็นการนำภาพจากอินเทอร์เน็ตเอาไปลงหมดเลย ก็เลยมีการตั้งข้อสงสัยกันว่าเอ๊ะ คือเขาถ่ายมาหรือว่าเขานำภาพไปประกอบหรือเปล่า คือไม่เคยมีภาพหลักฐานว่าไปปราบผีที่นู่นที่นั่นที่ในไทยบ้างต่างประเทศบ้าง ครับโดยเฉพาะที่ฮือฮากันอย่างหน้ากากไม้นะฮะ จากพิพิธภัณฑ์ลูฟร์นะฮะ
ครับ
ซึ่งค้นไปค้นมาปรากฏว่ามันไม่ใช่ของลูฟร์และคนไม่เจอด้วย นะจริงๆเรื่องราวเหล่านี้เนี่ย มีช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะฮะ ชื่อว่าโอคารุโตะคุงเนี่ยเขาทำคลิปคลิปหนึ่งเอาไว้
อืมครับ
นะครับชื่อคลิปว่าหมอบลีชนะครับ
อืม
เพราะ เขาเลี่ยงชื่อไงตอนนั้น
อ๋อหมอบลีช
ข่าวเขาทำคลิปตั้งแต่ข่าวยังไม่ออกเลย
โอ้โห
นะฮะ ตั้งแต่ยังไม่มีประเด็นวัดพระบาทน้ำพุ
อ่า
ทำคลิปแต่นู่นก็คือมีคนส่งมาให้เขานะฮะช่องโอคาโตะคุงแล้วก็ทำคลิปมาเป็นหมอบีดเหมือนเป็นนิทานเขาเล่ากันไปว่า เป็นยังไงแต่หลักฐานอะไรมีครบแค่ดัดเสียง แล้วก็มีการพิสูจน์ รูป หน้ากากไม้ของพิพิธภัณฑ์ลูฟให้ดูด้วย
อืม
แต่ว่ามีอยู่จริงไหมปรากฏว่าไม่มีอยู่จริง เป็นการนำรูปจาก
อืม
Pinterest มา แล้วก็มีประเด็นเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์นะครับสรุปจริงหรือเปล่าที่ สื่อผีได้สื่ออะไรได้นะฮะ ก็มีโหนกระแสวันหนึ่งเนาะช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานำ พี่แจ็คแฟนฉันนะฮะ
อ่า ครับ
มาร่วมรายการด้วย
อืม
ตอนนั้นเขาบอกว่า รู้จักหมอบีเพราะว่าเขาออกรายการ แต่อันนี้มันก็เป็นเรื่องของเขาส่วนตัวไม่ได้สนิทอะไรมาก
อ่า
รายการที่ทำกับพี่มดดำคชาภาพาไปมูก็พูดว่า
อืม
ส่วน
อืม
ตัวเราโอนเงินโอนไปปกติเลยโอนค่าตัวไป โอนค่าตัวโอนทำบุญคือตอนนั้นต้องมองก่อนว่าวัดพระบาทน้ำพุเขาดังเรื่องของหลวงพ่อที่ช่วยคนป่วยที่เป็นโรค
อืม
HIV ทำให้คนมองว่าท่านน่ารักท่านเป็นพระที่เมตตาอันอื่นที่ผ่านมาเราไม่รู้ขบวนการอะไรเลยเราเป็นเด็ก
อืม
เราแค่รู้ว่าท่านดังอันนี้ในลพบุรีผมก็จะรู้แค่นี้และผมก็เห็นพวกแฮชแท็กต่างๆในข่าวไม่กล้าคอมเมนต์เพราะผมรู้สึกว่าผมไม่ได้รู้อะไร
อืม อ่า
นะ
ครับ
เขาบอกเอาแล้วเขาบอกต่อว่าผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นตอนนี้ผมยังคิดไม่ออกว่าจะแก้ปัญหายังไงแต่คิดว่าก็ลองแก้กันดูแล้วกันผมโยนโจทย์ไปให้อะไรอย่างนี้เราเลยมอง
อืม ครับ
เรามองในมุมคือเรารู้สึกว่าแค่มองว่าณตรงนี้ถ้าข่าวกับในหนัง มันมีความแตกต่างกันอย่างนี้เราจะทำยังไงแต่เราไม่ได้ไปว่าอะไรเราแค่สงสัยเพราะเป็นเด็กที่สงสัย
อืม
เรารู้สึกว่าตรงนี้มีหลายปัจจัยแต่เรามองในมุมความน่ารักของเราดีกว่าอะไรที่เราไม่รู้ก็อย่าไปยุ่งอะไรเลย
อืม อ่ะ อะไรอย่างนั้นอ่ะ
อันนี้คือบางส่วนนะฮะ
อืมครับ
แต่จริงๆเนี่ย คนก็สงสัยกันเยอะถึงความศักดิ์สิทธิ์อะไรใดๆแล้วก็จริงๆในคลิปของโอคารุโตะคงเขายังมีเรื่องของทัวร์นะ
อืม
ทัวร์ที่หมอบีร่วมกับเจ้าของทัวร์คนหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้ค่า ก็ได้ข่าวมาว่ายังไม่ได้ค่าทัวร์คืนเพราะว่าไม่ได้ไปอย่างเงี้ย
อืม
โดนยกเลิกก่อน
อ่า
ก็เป็นประเด็นมากลองไปฟังคลิปของโอคารุโตะคุงดูฮะแล้วก็ลองฟังดู
อ่า
ซึ่งส่วนใหญ่มันก็เรื่องจริงหมดแหละแต่ตอนนั้นเขาบอกว่า ถือเป็นนิทานแล้วกัน
อืม
แต่มาพอมาดูย้อนดูประเด็นจากวัดวัดน้ำพุแล้วก็มีการขุดมาเรื่อยๆเออว่ะ <laughs> ตามนั้นเป๊ะเลย
อืม เออเนาะ
ครับจน
แหม่
มีคนตั้งข้อสงสัยกันนะครับว่า
ว่า
หรือว่ากสทช.ควรจะกรอง อะไรที่มันเป็นเรื่องเหล่านี้ไหม
อืม
สักทีเถอะ
นะ
เอาคำว่าโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมบังหน้า เพื่อที่จะได้นำเสนอเรื่องราวงมงาย
เออ
นะอันนี้ก็คือชาวเน็ตเขาเสนอมา
อืม ได้ซึ่งก็จริง <laughs> นะฮะ
จริง
อ่ะ
นะฮะ
แต่อีก
แต่ส่วนถ้าผมชอบดูไหมผมว่ามันเป็นเรื่องของความบันเทิงมากกว่า
อืมก็
ดูไว้เพื่อบันเทิงอย่าไปคิดจริงจัง
เออ
ฮะ
นะอ่ะก็ดูกันไปนะครับอ่ะแต่อีกประเด็นหนึ่งในเรื่องนี้นะฮะเรื่องของทนายเกิดผล
อันนี้เป็นเรียกว่าเป็นทนายประจำวัดพระบาทน้ำพุไปแล้ว
ใช่แต่ว่าก็เมื่อวานนี้เองก็ประกาศถอนตัวออกไป <laughs> นะครับเนื่องจากปัญหาสุขภาพ
ครับ
แล้วก็เห็นว่าสภาทนายความก็มีการตั้งคณะทำงานไปแล้ว
อืม
นะครับ ซึ่งก็คือเป็นสาเหตุนะที่บอกว่าถอนตัว <laughs> นะครับแต่มีโพสต์ขึ้นมาที่ทนายเกิดผลเขาโพสต์มาบอกว่ายืนงงในดงลิงคืออะไรทำไมรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเหยื่อเหนื่อยหาย
ครับ
<laughs> เหนื่อย นั่นแหละ นะครับวันนี้นะคะในโหนกระแสอาจารย์จตุรงค์จงอาสานะครับ นักวิชาการด้านพระพุทธศาสนาก็บอกว่า เขาบอกว่าในฐานะลูกความ ด้วยการ ที่พูดถึงทางวัดอ่ะแต่กลับปิดบังข้อเท็จจริงบางส่วนกับทนายเกิดผลนะครับซึ่งที่เป็นทนายของวัดเองอันนี้พูดถึงวัดนะเนี่ย <laughs>
อืม
นะ คือปล่อยให้เขาไปออกรายการพูดข้อเท็จจริงที่ตัวเองปกปิดหรือบิดเบือนออกสื่อแต่สุดท้ายทนายเกิดผลมารับรู้ข้อเท็จจริงทีหลังจากสื่อช่องต่างๆที่ไปสืบไปค้นเจอแล้วทนายต้องทำยังไงแก้ไขยังไงโดยเฉพาะประโยคที่ว่าอยากได้ที่คืน ก็ไปฟ้องเอา ทนายเกิดผลยืนยันชัดเจนว่าพวกคุณที่หมายถึงกรรมการวัดพูดเองในที่ประชุมว่าเขาพูดประโยคนี้ทนายก็ ให้สัมภาษณ์อย่างตรงไปตรงมาแต่พอถึงเวลาความจริงปรากฏคุณปล่อยให้ทนายรับแทนมันได้หรือ ลูกความต้องมีมารยาทไม่ใช่แค่มารยาททนายความ คือก็ต้องมีมารยาทลูกความด้วยลูกความที่ไหนเขาบิดข้อเท็จจริงกับทนายตัวเอง
อืม
อันนี้ทนายอาจารย์จตุรงค์เขาพูดถึงวัดนะ มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ทนายเกิดผลต้อง
อืม
พูดอย่างนี้คือเป็นเพะหรือเปล่า
อ่า
นี่ทำอย่างนี้เราเป็นเพะหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็โพสต์ต่อของทนายเกิดผลนะไปบวกทั้งทุ่งยังเอาไม่อยู่อุ้ยเจ็บเจ็บ <laughs>
อืม นะ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนหน้านั้น
แต่สุดท้าย ยังไงฮะ ยังมี
มีโพสต์เพลงวิชาเพลงของคาราบาวด้วย
โอ้ อะไรสุนทรีขนาดนั้น
วิชาเพะ วิชาเพะ อ่ะยังไงนะยังไงต่อ
อ่ะก็จะบอกว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องมาดูรอติดตามกันต่อไปว่า ท้ายสุดแล้วเนี่ย จะตัดสินยังไงเพราะว่าตอนเนี้ย จริงๆหมอบีก็ออกมาชี้แจง หลายรอบแล้วแต่ว่า
ใช่
สังคมดูเหมือนจะยังไม่เชื่อเท่าไหร่
นะแต่ประเด็นตอนนี้คือว่าทางวัดนี่แหละครับวัดยังไม่ออกมาชี้แจงอะไรมากกว่าหมอบีเลยนะ
นะ เออ มีหมอบีมีชี้แจงแล้วแต่วัดยังไม่ชี้แจงอะไร
ใช่ หมอบีนี่ให้ความร่วมมือหมดทั้งให้การตำรวจไปแล้วชี้แจงก็บอกไปหมดแล้ว เหลือแต่วัดนี่แหละ
อืม อืม
ทำยังไงนะครับ ด้าน สำนักงานพระพุทธนะครับพศ ก็ผู้รับผิดชอบก็คือคุณสุชาติตันเจริญรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะครับผม
เออ
ก็พูดเรื่องนี้แหละก็คือสั่งให้พศตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ โดยบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจกับปัญหาตรงนี้ก่อนหน้านี้ก็เคยมอบนโยบายให้พศทำงานเชิงรุกไม่ใช่ตั้งรับอย่างเดียว แล้วก็ให้กำชับให้สำนักงานพระพุทธศาสนาเข้าไปติดตามการทำงานของสำนักงานพระพุทธศาสนาประจำจังหวัดว่าปฏิบัติหน้าที่หย่อนยานหรือไม่เพราะสังเกตว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมักจะรู้ปัญหาหลังจากที่เกิดเหตุเสมอ
อืม
ทั้งในกรณีที่เกิดในวัดพระบาทน้ำพุและที่อื่นๆด้วย
ครับ
อย่างไรก็ตามนะครับคุณสุชาติก็บอกว่าในกรณีของวัดพระบาทน้ำพุจะดำเนินงานตรวจสอบหาข้อเท็จจริงให้กระจ่างโดยเร็วที่สุดและหากมีการตรวจสอบและพบว่าเข้าข่ายกระทำความผิดก็จะดำเนินการตามระเบียบและก็เอาหน้าที่ทำได้ ในฐานะที่ตัวเองดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกที่กำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็จะเร่งแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในวงการพระสงฆ์ให้เกิดความกระจ่างเพื่อเรียกความศรัทธาคืนให้กับประชาชน นะครับนี่ พศก็ take action แล้วนะ
ครับ ใช่แล้วดูว่าจะจบไปทางไหนแต่ก็ต้องรอแถลงจากทางวัดพระบาทน้ำพุนะ
เนี่ยอยากฟังเหมือนกันว่าเป็นยังไงเนี่ย
ว่าจะแถลงยังไง
ที่ 2,000 ไร่เนี่ย <laughs> ทำไมถึงเรียก 2,000 ไร่ล่ะ
ครับ
แล้วก็เรื่องอื่นๆอีกมากมายนะครับผมที่ชาวบ้านนะครับแล้วก็คนที่รู้ข่าวเรื่องนี้ ตั้งข้อสังเกตแล้วก็มีคำถามอยู่บนหัวอยู่ตลอดเวลาว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น นะครับ
อืม